โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เลยปะ
แม่น่าตัวว่ะถ้าเป็นเดโวอะไรอ่ะน่าตัว
พาสโม
เออพาสโม
หรือว่าจะเอาลาส
ขอโทษครับ
แต่เอาลาสมียูนะแบกอยู่นะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาเอาล้ากับเกมปวดหัว
เอาลาสปวดหัวเหรอ
ไม่เป็นไรครับหนูขอโทษ
เจอกันครับ
ครับ
รอบสองอยู่เขาผีอ่ะ
เจอกันครับเจอกัน
พี่รถพังเหรอ
คิดเราเขาเอากล่องให้เขาเลยดิ
ซ่อมให้
ได้ครับได้
โอ้เสียงหล่อเลย อันนี้พี่ไปไหนกันเหรอครับ
หานายกครับ
หาแฟนครับ
พี่ชื่ออะไรกันบ้างเหรอครับ
ระหว่างรถลบอ่ะก็หาแฟนได้ก่อนอ่ะอะไรจะเกิดก่อนกัน
วิรถลบอ่ะหนูซ่อมไม่
ระหว่างรถลบก็หาแฟน
หนูดิ้นก่อน
พี่ขึ้นคนหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
พี่ว่าแต่พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อโกโก้ครับ
ดู
ไอบิ๊กชื่อกู
อ๋อเหรอ
แล้วมีคนนึงล่ะ
มันชื่อบิ๊กครับผมชื่อโกโก้
อ้าว โดโด้กับบิ๊กเหรอ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับชื่อบิ๊กครับ
ชอบลงผมอ่ะดิ
ว่าแต่ชื่ออะไรครับ
ป้าพี่เจอกันครับ
ว่าแต่ชื่ออะไรครับ
หนูชื่อมิเดลครับ
ชื่อเจลลี่ครับ
อ๋อ โอเคครับครับ
อ๋อนี่คือรู้จักเหรอครับ
อ้าว อยากรู้จักไหมล่ะ
ไม่เกี่ยวไหนเพื่อนเฟเฟหรือเปล่า
เฟเฟเหรอ
ใช่
พี่เป็นเพื่อนกับเฟเหรอ
อ๋อใช่ครับเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนครับ
อ๋อพี่อยู่แดงอะไรครับ
อยู่เคอร์เรนครับ
ไม่หลุดอ่ะ
อยู่เคอร์เรน
เธอเล้ง
โดนซอมบี้
ทำไมหนูไม่เห็นรู้จักเลย
อันนี้คืออยู่คนเล่นกันทั้งคู่เลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่
พี่ไปหาผี
เพิ่งมาใหม่ใช่ไหม
หาแฟนครับ
ท่านไม่ต้องหา
คนนู้นเขาก็เจตนาชัดเจนดีเนาะครับเนาะ
เป็นแล้วมันจะทับลายกันหรือเปล่า
ทำลายกับใคร
อ๋อเปล่าครับเปล่าไม่มีอะไรหรอก
พี่พุดดิ้งเอาคนไหน
ไปเลยพอดีเลยรถสี่พี่ไป กันเดี๋ยวหนูพาไปหาผี
ระวังครับขาผีกับขาเป๋อะ ตอนนี้นะขาน่าจะเป๋ก่อน
ไปครับ
ไปไหนเนี่ย
ไปหาผีไง
หาที่ไหนอะ
เนี่ยเห็นไหม พี่ดูดิแบบเขาอยู่ไหนนาดกอ่ะ
อยู่ในใจ
อันนี้เปล่าโกดังสนามบินเอ้ยค่ายทหาร
โอ้แต่ละที่
ค่ายทหารปะ
จะรู้ไหมดิ
อยู่ในใจแล้วมาหาในใจดูดิ
พี่เผาไงเนี่ย กงอยู่
ไม่บอกว่าอยู่ในใจ
เอ้า
เฮ้ยไอ้นี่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 บ้านเคอเรนไนโก้บ้านเคอเรน
เธอเล้งไหนวะ
ก็ขับสิพี่ขับสิพี่ขับ
ลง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  หนูลงดิ
แต่ว่าเราต้องตกลงกันก่อนว่าถ้า
เจอกัน
เราได้
เจอกัน
เอ้าไอ้สัตว์
เร็วเร็ว
ขอโทษครับรีบไปหน่อย
แต่ว่าถ้าเราได้เราต้องแบ่งกันนะ
ได้3 เข้า 1ไง
ฮะ
อะไร
อ๋อ
1 เด้า 4
อะไรนะ
1 เด้า 4โอเคปะ
หนึ่ง
เข้าสี่เข้าใครอ่ะ
เอาเข้าทั้งสี่คนมาเจอคนเดียวเด้าสี่คน
ระหว่างไปถึง
ทุกคนว่าหนูอ้วนขึ้นปะ
ตรงนั้นกับ
หนูว่าหนูอ้วนขึ้นกินเยอะ
เมื่อกี้เพิ่งมีคนขับรถลงมา
หนูสั่งอันนี้มา อะไรวะเขาเรียก
มาจากฟาร์มหรือเปล่า
อะไรนะคะ
ชาเย็นเช็ค ชาเย็นเกล็ดน้ำหิมะเกล็ดน้ำแข็งหิมะ
โอ้ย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 เขาติดสไลด์ที่รถ
ชาเย็นเกล็ดหิมะโอ้ยน่าอร่อยนะ แล้วกินไม่หยุด <laughs> จริงเป็นคนกินไม่หยุดจริงๆ หยุดกินไม่ได้
ฮัลโหลเจเจ พี่อยู่กับมิเกลเจเจอยู่ไหน เจเจเหงาหรือเปล่า
จะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น
มีใคร
คนอื่นอะถึงแล้ว
ใครมุด
อีกนิดเดียวเท่านั้น
พุดดิ้งกับมิเกลกำลังไปหานายกอยู่อ่ะ ไปเล่นด้วยกันไหม เกลให้เจเจมาหาที่ไหนดี
โอ้
นี่ไงไม่มีคนมาแล้วเนี่ย
มีคนมาแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันแลน้ำตาลไหมโอ้ยไม่เอาน้ำตาลเดี๋ยวตายเอาแลฟ้าไหม
เด้าไปเด้าไปขับรถเด้าไปเลย
โอเค
เข้าไปไหน เข้าไปไหน เข้าไปไหน
แล้วบ้าน
เอาวิ่งวิ่งก็ต้องวิ่งก็ต้องวิ่งก็ต้องวิ่ง
มันอยู่ไหน ใครวะนี่ มันอยู่ไหนอ่ะ นรก เขาเอาไปแล้วเหรอ ไหนนรกอ่ะ ไม่เห็นมีนรกเลย
ไหนอะ
มีเลยมีคนเอามาแล้วมั้ง
ไม่เห็นมีเลย
เราไปหาที่อื่นดีกว่า
เกลจะไปหาเจเจเปล่า
ไป พี่พี่ครับ
ครับ
ว่าไงจ๊ะ
มากับพวกหนูหวานใจไม่ว่าหรอครับ
ไม่มีครับ
โสดครับไม่มีแฟน
โสดครับ
ใช่หรือเปล่า
ไอ้ วันวันทำแต่งานจ้าเวลาไหนไม่มีแฟน
จริงเหรอครับ
จะ
ทำงาน
ถูกแล้วครับ
มีเวลาดูไหมครับ
อะไรเหรอครับ
อะไรนะครับ
ทำงานอะไรเหรอครับ
อ๋อตอนนี้ฟาร์มรักอยู่ครับ
ไม่ใช่สิเวลาทำงานนะครับ มีน้ำตดพี่น้ำตด
อ๋อหาความรักไงครับ ฮะ
น้ำตด
มัน
นั่นน่ะ
น้ำตดไม่เอาเหม็น
นั่นน่ะน้ำตดเหรอ
มันเหม็นไม่ไป
ไม่ใช่หมายถึงนานกดูน้ำตดเหรอ
ขอองุ่นดิขอองุ่นขอองุ่นขอองุ่น
น้ำตด ไม่ระหว่างเขาเงินกันถึงปั๊มอ่ะ
ไม่มันยังไม่หมดเลย
มันหมดแล้วเนี่ยมันในนี่แล้วเนี่ย
พี่
เราไปรับพี่พีดี
ครับครับ
เอาคนไหน
กว่าไปเดี๋ยวพี่เอ้ยเดี๋ยวเจเจรอนาน
เอ้ยไปหาพี่ไปหาเจเจด่วน
พี่ไปส่งหนูแลนน้ำแลนฟ้าหน่อย
ได้ครับ
งั้นหนูเอาคนน้ำเงิน
เลสโก้
แล้วปกติพี่อยู่กันสองคนเหรอครับ
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวเหรอ
ถูก
มาอยู่กับหนูไหมครับ
ได้เหรอ
หนูก็อยู่คนเดียวเหมือนกันเลย
นี่ไงอยู่กับเพื่อนไม่ใช่ไง
ไม่หนูอยู่คนเดียวครับปกติเพื่อนจะทิ้ง
พี่ไปไหนน่ะ
ไปแลนอะไรนะแลนส้มไม่ใช่เหรอ
แลนฟ้า
อ๋อ
เดี๋ยวเคกเลย
อ้าว
เขาอยาก
จะทำร้ายกันทำไมมาด้วยกัน
พี่ไปส่งก่อนเร็วเพื่อนหนูรอแล้วเนี่ย
เนี่ยกำลังไป แลนฟ้าอยู่ไหนล่ะแลนฟ้าอยู่ไหนล่ะ
ด้านหลังเพื่อน
อยู่ตรงนู้นข้างหลัง
ไหนล่ะมาร์กหน่อย
แลนฟ้าอยู่ตรงไอ้นี่ไง
อยู่ตรงไหน
ทะเลอ่ะ
อ๋อโอเค ก็ไม่บอกล่ะ
ไม่ใช่ป่าวะ ใช่
มาก็มาด้วยกันจะส่งเสียงดังทำไม
ใครเสียงดัง
นี่ไงเสียงดังอยู่
พี่อย่าขู่พี่เขาสิครับ
โอเคครับ
โอ้โห
ต้องทำไมมาก็มาด้วยกัน
พี่โกโก้ปอบพุดดิ้งหน่อยได้ไหมครับ
ปอบทำไมมาก็มาด้วยกัน
พี่แกดุน้อง
โทษครับโทษ
เดี๋ยวพี่โกโก้เองนะครับน้องพุดดิ้ง
ปอบอีก พี่คะมีฟักทองให้หนูไหมหนูด่าได้ฟักทองเนาะ มีไหมคะ
มีได้แตงไทยเอาไปก่อนไหมล่ะ
เอา ขอ เอามา
มีได้ใจเอาไปก่อนไหมครับ
1258
พี่โกโก้ปอบโอหน่อยได้ไหมครับ
พี่ทำไม พี่กระเพกอ่ะมาเดี๋ยวหนูช่วย
อะไรนะ
หนูช่วยให้หายกระเพก เอ้า ช่วยให้หายกระเพกไง เออ
1 นาทีนะเกล
แป๊บเดียวเอง
ได้ฮะ ทำอะไรอ่ะวันเนี้ยไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ
ไปเล่นเกมผีกันไหม
หวัดดีเจเจหวัดดี
เนี่ยชวนเหมือนกันเป๊ะ
สวัสดีครับเดียว
สวัสดีครับ
ให้เจ
ตั้งปาร์ตี้เกมผีอ่ะ
ไปเล่นเกมผี
เนี่ยชวนเจเจเจ
ไม่เคยเล่นเกมผีกับเจเจเลย
เออเกมผีกันหน่อยไหมล่ะ
เขาเล่นเกมอะไรอ่ะ
มีเกมอะไรอยากเล่นไหม
เกมผีที่เล่นได้กี่คนล่ะ
หลายๆคน
ลำบากนะทีเนี้ย ส่วนใหญ่เล่นได้4 คนถึง6 คน
พาร์โมเล่นได้4 คน
4 ถึง 5
เดโวเล่นได้4 คน
มียูนะด้วย
บ๊ายบายบอส
เกมเลยนะ5 คน
5 คนเกมอะไรอ่ะ
พี่เป็นไรเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เดโว
เป็นลมมั้งแดดแรง
แดดแรงเหรอ
ใช่แดดน่าจะแรงมั้ง รู้สึก เป็นลมเมื่อกี้
แล้วพี่จะไปไหนกันต่อหุ้ยเขากอดกันด้วยอ่ะ
กอดกันด้วยวะ
อะไรวะน่ะ เพิ่งเจอเมื่อกี้เขากอดกันด้วยอ่ะ
ครับ
รู้จักกันนานแล้วเหรอ
เขาเพิ่งเจอกันเมื่อกี้ยังไม่ถึง1 ชั่วโมงไม่ถึง10 นาทีเลย
พี่อย่างห้ามดุน้อง
ความสัมพันธ์แบบ
ใช่ค่ะที่หลังอย่าดูหนูนะคะ
เร็วยิ่งกว่า 5G
โอเคขอโทษที่ดุแล้วกัน
ทักเบอร์หนูมาได้ไหมครับ27133ครับ
อยากมีคนโดดบ้าง
มามามาเองก่อนเองมามามา
อยากมีคนโดดบ้างครับ
มันมีเกมไหมเนี่ยที่ผีมัน
มีคน
ไม่ใช่
คืออะไร
ผีตาดำๆอ่ะที่มันเดินบนหลังคาได้อ่ะมันห้อยหัวลงมา
27133มาครับ
คล้ายๆฟาสโมอ่ะ
ใช่ครับ
เกมอะไรอ่ะ
เวลาผีมันออกมาผีมันจะมีเสียงอยู่ข้างหูอ่ะ
พี่อันนี้เป็นหนุ่มเฟย์หรือเปล่า
ขึ้นไหมครับ
อะไรนะครับ
พี่เป็นหนุ่มเฟย์หรือเปล่า
ขึ้นครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ชัดเลยถ้าพี่จะตกจะดักทำไมพี่จะนอกใจเพื่อนหนูนะ
นอกใจอะไรยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ยยืนนิ่งๆอยู่เนี่ย
จริงเปล่า
คนนี้
เขามาติดเป็นเพื่อนก็ไปกอดมาแล้ว
ใช่ใช่คนนี้หนุ่มพี่เฟย์
ใช่เหรอครับพี่โกโก้คนเนี้ย
หนุ่มใครนะ
เนี่ยคนนี้หนุ่มเฟย์เหรอเจเจ
ใช่มีเดียวบอก
ไม่ใช่พี่เขาบอกว่า
ฮัลโหล
เป็นพี่เขารู้จักเฟย์ไง
เฮียเลยทำไมต้องใจเพื่อนหนูอ่ะ
ยังไม่ทันนอกใจเลย
เนี่ยแอบจับมือเดียวๆด้วยอ่ะ
เออพี่จับมือหนูทำไมอ่ะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
แล้วอย่างนั้นเฟย์มันต้องรู้สึกยังไงพี่ทำอย่างนั้นน่ะ
ขออยู่ตรงนี้คนเดียว
ดูดิเขาหันแบบว่าเหลือบตามามองหนูด้วยอ่ะ
อะไรคะพี่ยูนะ
พี่ยูสวัสดีนะพี่ยูท้อง
ไม่ได้ท้องไม่ได้ท้อง
อยู่ท้องเหรอ
ไม่ได้ท้องพี่ยูเป็นท้องตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะไม่ได้ท้อง
นี่ไง ฝากไปเล่นเกมนี้กันด้วยละกันนะ
อะไรหรอ
Watcher อะไรนะ
ฮะ
มันเล่นได้แค่ไม่กี่คนนี้กลัวว่า
ตรงนี้ห่างพอยังอ่ะ
มีคนไปหาเกมที่มันเล่นได้เยอะๆ
แล้วแต่ไม่สนใจกันแล้วแต่
โด
อย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวคนอื่นคิดผิด
เฉยๆอ่ะ
แต่เข้ามาใกล้คนอื่นเข้าใจผิด
หนูให้หยอกเล่นเฉยๆเลย
เขาเป็นหวานใจของเฟย์เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันทำเขาเลย
เพื่อนก็ต้องปิดบัง
อยู่นะหาในตู้เกมกันไหม
ราคาต้นไม้ราคา
เรามากี่คน
เห็นไหม
ก่อน
ตู้เกมผีอะอยู่นะมีแนะนำไหม
ตอนนี้เราน่าจะมีประมาณ8 คน
น้องชื่ออะไรน่ะ
8 คน
ใช่เหรอ8 คนเลยเหรอ
ขอแบบจำนวนเป๊ะๆจะได้หาถูก
1 2 3 4 5 6 7 คนฮะ
มันมี5มันนับ7ยังไง
ผู้ชายที่คนสองคนนี้ไม่ไปด้วยเหรอ
พี่เขาจะไปเหรอเราเพิ่งเจอเขา
เจอเขาเลย
เ
ไปตู้เกม
เอาเพื่อนเราเอาเพื่อนเราเอาเพื่อนเรา
โอเคพี่ชายงั้นพี่ชายไม่ต้องเล่นหรอกหนูจะเล่นกันเองฮะ5 คน
หรือพี่จะเล่นเหรอคะ
5 คนมันมีเกมผีด้วยเหรอ
พี่อยากเล่นไหมคะ
เล่นได้หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเอาไว้แบบว่า
เล่น
เราสนิทกันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นเทนนิสกัน2 คนนะคะพี่
พาพี่เขาไปเล่นหน่อยพี่เขาอยากเล่นไป
7 คนบอสหาหน่อยดิมีเกมผีอะไรเล่นได้7 คนบ้าง
ให้อยู่นะหา
ชื่ออะไรเนี่ย
หาอยู่หาอยู่
ไอ้นะครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
มีคนอยากเล่น
เฮ้ยเสียงเป็นไรอ่ะไอ้หนุ่มเสียงมันเป็นไร
เขาจะไปสวีทในบ้าน
ไม่เสียงพี่พุดดิ้งอ่ะเป็นไรอ่ะ
ก็เสียงปกตินะคะมิเกล
โหตอนคุยกับบิ๊กไม่เห็นเหมือนปกติเลย
เมื่อกี้ยังคุยอยู่เลย
อ่ะ
เมื่อกี้ยัง
จะโวยวายทำไมมาก็มาด้วยกัน
ไม่ได้โวยวายนะคะ
เปลี่ยนเสียงไวเนี่ยฮะ
พี่ชายชื่ออะไรนะ
ชื่อบิ๊กครับ
อยู่แก๊งอะไรนะ
อยู่เคยเล่นครับ
อ๋อโอเคว่าลุงหนู
คงจะรักกันมากสินะ
อะไรนะครับพี่
ไม่แต่เสียงเราเหมือนคุยกับบิ๊กเลยวะ
ก็เสียงปกตินะคะ
ไม่เหมือนที่นั่งรถมาด้วยกันเมื่อกี้
ใช่ไหมคะพี่
สรุปกี่คน5 คนหรือ7 คนนะ
7 คน
ใช่ไหมครับพี่โกโก้
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ
เฮ้ยอยู่นะแต่ว่าเนี่ยเจเจไม่เคยเล่น DC 2เลยนะเคยปะ
เออเจเจ
พวกเรา
เคยเบา
แต่
ทุกคนปากโยกยังไงจะทาปาก
เอออยากเล่น jump scare เหมือนกันนะ
เดี๋ยวโดนต่อยมาเนี่ย
jump scare ไหม
หายยัง
ไม่จำเลยค่ะมันเป็นเกมแบบว่าวัดเหลี่ยมกับเพื่อนอ่ะ
อ๋อ
กินเลือดมา
ต้องตอแหลใส่กันใช่ไหม
พี่แล้วพี่โทรศัพท์คุยกับใครอ่ะพี่คุยกับสาวเหรออย่างนี้หนูทำยังไงล่ะทีเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เรา
โดนต่อยมา
ดีมากครับ
ตอนนี้ทุกคนเขาแต่งตัวเป็นผีกันหมดเลยเหรอฮะแต่เดี๋ยวไม่แต่งเป็นผีเหรอ
นี่ไงผีผีไม่มัว
คุณน่าสงสารผีนี้น่าสงสารสุดเลยนะเนี่ยเอาแล้วพี่
ไม่มัว
พี่ดิ้งอ่ะพี่ดิ้งอ่ะไม่แต่งเหรอ
พุดดิ้งก็แต่งครับ
ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
อันนี้ไม่น่าแต่งผีนะน่าจะแต่งงาน
ดูดิเนี่ย
ผีอะไรอ่ะ
ผีดึงหัวเนี่ยเขาดึงหัวพี่อยู่เนี่ย
หัวดึงดี
ใช่ส่วนพี่เขาเป็นผีกระลัว
โอ้โห
โห
หนูเป็นผีอะไรดีอ่ะหนูก็อยากเป็นผีบ้างอ่ะ
ผี จับหัว
ไม่มีอะดิ เอาแต่จีจะเป็นผีไม่มัวเหมือนเดียวๆแล้วอ่ะ
เฮ้ยผมก็ผีไม่มัวเหมือนกัน
ใช่
บิ๊กมีผัว
นาย
มีอยากมีผัว
ไม่ใช่เหรอ
อ่ะฮะ
แล้วเพื่อนเราจะเสียใจไหมเนี่ย
มีแฟนคือใครอ่ะ ใช่พี่เฟย์หรือเปล่า
ใช่
เฟไปเลย
คนนั้นเขาเป็นหวานใจเฟ
นายมีเฟย์แล้วนายจะมาพูดว่าผีแม่มัวอะไรของนาย
ย์อ่ะ
เอ้าก็ยังไม่มีผัวไง
คนนี้ที่ชื่อบิ๊กที่เป็นตอนไปลงโดนแล้วก็เข้ามาจีบเจกับพีนี่ใช่ป่ะ
ใช่เหรอ
อ้าว
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเอาใครมีมีด
ผ่านปุ๊บมาถามว่า
โอ้ ไอ้หน้าหม้อ ไอ้ผู้ชายหน้าหม้อ
ไหม
ผู้ชายหลอกลวง
ถามมีอ่ะ
อ่ะเต็มที่
แล้วถามตอนนั้นถามเจขอโทษนะคะเหนื่อยไหมคะ
เออ พี่สาวมีมีดไหมอ่ะ พี่สาวมีมีดไหมแทงผมหน่อยดิแทงผมเลยผมไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปละ
เลือดเจ้าชู้ติดมีดเลยอ่ะ
อยู่นะเราเล่นเกมอะไรสรุป
แล้วหนูหาอยู่
อาคมปิ้งปอง
มันหายากมากนะเกมที่แบบ jump scare เล่นได้7 คน
ไอ้นี่ไง Deceit ดีกว่าแบเราไม่เคยเล่น Deceit ด้วยกัน
แต่มันมีเกมหนึ่งที่มันสามารถเล่นได้หลายคนเลย
เกมอะไรครับ
ไอเนี่ย Roblox อะ
เฮ้ย Roblox ไหม
มันเล่น
Roblox ไหม
Roblox อะ map Mimic อะ
ใช่ใช่ใช่แบบ
คืออะไร
มันน่ากลัว
แบบ Mimic ก็ได้เดอะดอก็ได้
โดดอกคืออะไรอ่ะ
Roblox
Roblox อะ
เดี๋ยวลองหา ROBLOX
โดดอก
Roblox มันเป็นเกมที่เราจะภาพดูมันเด็กนะแต่ว่า มันน่ากลัว
Roblox เกมฟรีนะ
ที่มันต่อยกันเหรอ
มันมีหลายเม
เราไปดูแบบต่อยทำไมล่ะ
เนี่ยมันต่อยกันเนี่ย
เราไปดู Mimic ไงเราไปดู Mimic ทีว่า Mimic อะ
Mimic คืออะไรวะ ไม่เอาดังเด้งดังเด้งดีดังเด้งดีซีฟ เล่นได้เด้าคนเลยนะดีซีฟมาเด้าคง
ได้ดีซีสองเหรอ
ใช่ดีซีสอน
เกมเราจะเปิดที่ดีซี2ตั้งแต่ peak time เลยเหรอ
ทำไม
อยากเล่นแบบ jump scare อ่ะวันนี้อยากแบบอยากกลัวอยากกลัวกลัว
ส่วนมาก jump scare มันมีแค่4 คนละสิเราต้องลองไปเล่นกัน 4 คน
ใช่ยังเป็นแบบมี4 คน
ใช่ถ้า4 คนอะเต็มเลย
แล้วพวกเดโวพวก พาร์ทโม
ได้เล่นสี่คนได้
ไม่หมด
พี่ฝากบอสไปด้วยได้ไหมเอาบอสไปด้วยฮะ
พี่เจเหรอสลัด
เจเจดีกว่า
ไม่เอา
เจไม่รู้ว่าเจจะพูดได้หรือเปล่านะเจขออนุญาตได้ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
พี่ดีเรามาดูโกเจหน่อยได้ไหมเจไม่ไหวแล้วเจคันมากเลยฮะ
เดี๋ยวไปดูแป๊บนึง
รอดูเจไม่ไหวแล้วฮะ
อะไรอ่ะเป็นไร
เดี๋ยวเรามาดูดิไม่ไหวแล้วตอนนี้เจใส่สุดเกินไปเจคัน
ทำไมจะไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปล้างหน้าแล้วฮะเจไม่ไหวแล้ว
ไม่ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปนี่ก่อนเราก็ต้องไปใส่นัวก่อน แล้วก็ต้องไปใส่นัวสักเกมสองเกมเมื่องั้นอ่ะ
ไม่รู้ว่าผีกับหน้าหนูอะไรมันน่ากลัวกว่ากัน
จะได้แบบเข้าธีมฮาโลวีน
เกิ น
ไปใส่นัวสักเกมสองเกม
น่ากลัวเกินมาเนี่ย
มาเราสี่คนก็ได้เอาบอสไปเป็นสำรองเดี๋ยวเจไปได้ซัมเมตแล้วก็เราเล่นเลยดี
เฮียกูเข้าไปกูตกใจเลย
เราจะไปกันที่
พาร์ทโม
โรงพยาบาลล้างไม่สิเราไปฮกดีกว่า
แล้วก็มี MYTH แล้วก็มี
โกด
Outlast
Watcher
MYTH ยังบั๊กอยู่ฮะแต่ว่าฟานโมเสถียรสุดเพราะว่าตอนนี้ฟานโมมันกำลังรีเลเวลก็คือทุกคนจะเป็นเลเวล0หมดเลยไม่มีของไม่มีอะไรเลยน่ากลัวโคตร
แต่ Ghost Watcher อ่ะมันน่าเล่นไหมคะ
น่าเล่น
ไม่เคยดูเลย
ผีมันแบบว่าไต่กำแพงเดินมาดึกๆๆๆ
ใช่หรอ
แต่ Ghost Watcher ถ้าปราบผีมันต้องพูดปราบผีด้วยอ่ะ
ใช่แต่มันต้องพูด
Ghost Watcher ที่มันจับไปขังไอ้นี่ปะใช่ไหมที่มันไปขังอยู่ข้างล่างปะ
ใช่เราพูดปราบผีเหรอ
ที่เราจะมีวงแหวนเอาไว้ฆ่าผีอ่ะ ที่เราต้องทำวงแหวน
ก็ได้
แต่ผีอันนั้นน่ะน่ากลัวจริงน่ากลัวพัดโมย แบบมันเดินอ่ะมันเดินจากเพดานอ่ะเดินแล้วแบบมาแล้วก็ตกลงจากเพดานแล้วมาแห่
เลือกเลย
เอาแม่เดี๋ยวแต่งให้น่ากลัว
เดียว
แต่กลัวเด็กดูไม่ได้เด็กมันไม่กล้าดูเพราะว่าปกติอะ หน้ามันไม่ชอบไม่หนุก
ให้เจเจเลือกดีกว่าเพราะว่า
เล่นเกมผีมันยังกลัวเลย
เล่นได้ไม่ทุกเกมล่ะ
ให้เดี๋ยวเลือก
ฮะเลือกอะไรอ่ะ
ฟานโมหรือ Ghost Watcher ดี
โต๊ะบ็อกเซอร์คืออะไรนะ
Ghost Watcher คือเกมปราบผีเหมือนกัน
เดี๋ยวพันโมเบลตัว
อ๋อ Ghost Watcher น่ากลัวกว่า
แล้วเอาตัวบ็อกเซอร์
โอเคไป Ghost Watcher กันแล้วเราจะเล่นกันได้ไงอ่ะ
เพราะว่าไม่เคยเล่น มันเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษน่ะ
ภาษาอังกฤษอ่ะ
ยากกูไม่รู้เรื่อง
แต่มันไม่ยากแต่มันไม่ยาก
แต่มันใช่มันไม่ยากเพราะว่าเราก็ไม่ได้เหมือนกันน่ะ
เอา
Ghost Watcher มันจะมีแบบว่าผีเด็กผีโตผีแบบผีตกน้ำตายมีผีปลาผีเอ้ยแต่ว่า Ghost Watcher มันมีภาษาไทยด้วย อ่านได้ใช่ใช่ใช่ เจเซเกมผีเจเล่นมาหมดละ